อ่าเป็นไงบ้างดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นแล้ว
เมื่อกี้เป็นอะไรเหรอ
แมลงสาบ
แมลงกัด น่าจะเป็นแมลงแถวหญ้านี่นะครับ อ่า เมื่อกี้บอกว่ายังไงนะมีพ่อไม่มีเออมีอะไรนะ
มีพ่อไม่มีไม่มีพ่อมีแม่อย่างเดียว
อ๋อเออสวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะ อ่า ของเนี่ยผมได้นำกลับไปส่งให้ กินแล้วนะครับ และผมจะบอกอีกอย่างก็คือนะ ของที่ได้ไปเนี่ย อ่า อ่าของที่สั่งไปนะครับ อาจะช้าหน่อยนะครับอ่าปลดรอหน่อย เพราะว่าผมเนี่ยการันตีไม่ได้นะว่าใครจะได้วันไหน ผมเนี่ยจะต้องคุยกับที่ทำงานของกิจเขาอีกนะครับ เขาเนี่ย อ่าทำงานนะแล้วก็ช่วยงานผมด้วย ซึ่งงานของเขาเนี่ยไม่ได้หยุดได้ทันทีนะครับ อ่าผมต้องขอโทษในท่าหน้าที่นี้ไว้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ผลกระทบเนี่ยไปส่งต่อเขานะ เพราะว่าเขาเนี่ยก็ช่วยเหลือผมแล้ว อ่ายังไงของเนี่ยถ้า อ่า จะได้วันไหนเนี่ยก็โปรดรอหน่อยนะครับผมบอกไม่ได้จริงๆครับว่าผมจะส่งวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้หรือว่าอีกวันหนึ่ง แต่ ได้ทุกคนนะครับ ผมเนี่ยจะ อ่า คอยช่วยอีกแรงหนึ่ง และผมเนี่ยรับประกันเลยว่าของเนี่ยถึงมือแน่ โอเคครับวันนี้เนี่ยผมจะเข้าเรื่องนะผมได้เดินทางมาวันนี้เนี่ย มาตามริมน้ำนะ เพื่อ อ่า มาหา นางตะเคียนแถวนี้ แต่ว่าผมไม่รู้ว่านางเนี่ยไปไหนแล้วผมไม่เจอเลยนะในช่วงนี้เนี่ยหายไปนานแล้วนะครับ เอาล่ะผมจะเดินทางแล้วฝากติดตามไลน์แชร์ให้กับผมกันด้วย อ่า อ่าแถวนี้เนี่ยมันมีเสียงน้ำเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่า มันเสียงดังเนี่ยผมขออภัยด้วยนะ โอ้ย อากาศวันนี้เนี่ยอบอ้าวมากเลยครับ อาจจะเป็นเพราะว่า เมื่อวานเนี่ยฝนตกนะ ความร้อนจากพื้นดินเนี่ย อาจจะขึ้นมานะ อ่าไม่ค่อยมีลมเลยครับ อ่าตอนนี้เนี่ยผมอยากรู้จริงๆว่า แม่นางตะเคียนเนี่ย ไปไหนแล้ว อ่ามีความเป็นห่วงนะ เพราะว่า แกเนี่ย ผมได้พบกับแกเพิ่งจะครั้งเดียว อ่าเพิ่งจะได้คุยกันแค่ หนเดียวนะ ก็ได้หายไปซะแล้ว ผมว่าน่าจะมีอะไร บางอย่างครับ ที่ผมเนี่ยยังไม่รู้ และ ผมว่ามันคงเป็นเรื่องที่จำเป็นมาก ที่ผมเนี่ยจะต้องรู้ให้ได้ เดี๋ยวถ้าผมหาเขานี้ไม่เจอนะครับผมจะไปเขานี้ ถ้าหาเขานี้ไม่เจออีกผมจะไปเขานี้ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมอาจจะได้หาแค่สามเขานี้นะ อ่า อาจจะใช้เวลาเนี่ยถึง มืดนะครับ เพราะว่าเดินทางเนี่ยมันไกลมาก จริงๆนะ โอ้ย ขนาดผมนั่งเนี่ยเหงื่อผมแตก เต็มหัวเลยนะ ด้านล่างนี้นะจะเป็นน้ำที่ไหลออกมา อ่าไหลลงมานะจากเขานู้น เขาที่ผมจะไปเป็นเขาสุดท้ายนะครับ เอาละครับเราเดินทางกันต่อครับ เสียงน้ำแถวนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะดังนะเดี๋ยวผม อ้อมไปดีกว่าครับ มันจะ ไม่ได้ยินนะเวลาผมเนี่ย อ่า พูดนะครับ เอ่อผมจะพาทุกคนเนี่ยได้อ้อมไปทางนี้นะ ทางด้านนี้เนี่ยจะเป็นทางด้านบกครับ อาจจะไม่มีเสียงน้ำเสียง น้ำไหลอะไรแบบนี้เลยครับเพราะว่ามันใกล้ขึ้นมาอีกนะ เราจะเดินไปทางนี้ เพื่อ ไม่เสียงน้ำเนี่ยรบกวนเวลาผมเนี่ย อ่าพูดนะครับ เพราะว่า บางทีเนี่ย ทุกคนเนี่ยฟังจะไม่ชัด อ้าว ไปไหนเหรอ
ไปกินน้ำ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่า เอ้ย อันนี้เนี่ยหนูไปไหนมาเหรอลุงไม่เจอนานเลย
ไปกินน้ำ
อ่าเดี๋ยวผมขอ อนุญาตเนี่ย ถาม เด็กคนนี้ก่อนนะว่า ใครเออเป็นใครกันแน่ อ่า อันนี้เนี่ย ลงไปกินน้ำมาเหรอ
ใช่
เดี๋ยวก่อนนะครับ เออเมื่อกี้เนี่ยลุงไปลุงไม่เห็นเจอเลย ทำไมลุงไม่เจอเหรอเมื่อกี้ หืม
ไปกิน
ลุงไม่เห็นเจอหนูเลยนะ
ไปกินน้ำ ไปกินน้ำค่ะ
อ่าเหมือนว่า ผมว่าน่าจะมีพ่อแม่นะ เพราะว่า มารยาทน้องเนี่ยเหมือนจะดีมากเลยครับ อ่าเดี๋ยวก่อนนะ แล้ว เออ แล้วพ่อแม่หนูล่ะไปไหน
มีแต่แม่ไม่มีพ่อแม่เป็นตะเคียน
ฮะ
แม่เป็นตะเคียนค่ะ
เอาจริงๆไหม
จริงๆค่ะ
โอ้ยผมว่าน่าจะใช่แล้ว น่าจะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่านะ แล้วแม่อยู่ที่ไหนเหรอ
แม่อยู่ไหนก็ไม่รู้ค่ะ
เออ อันนี้เนี่ยหนูหิวอะไรไหม
ไม่หิว
ไม่หิวเลยเหรอ กินขนมไหม
ไม่กิน
ทำไม ทำไมไม่กินขนมเหรอ
ไม่อยากกิน
เออ อ่าไม่รู้นะว่าจะต้องทำยังไงกับหนูแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนว่าจะไม่มี พ่อนะครับมีแต่แม่ แล้วมีพี่น้องไหม
ไม่มี
ไม่มีเลย อันนี้หนูเป็นลูกคนเดียวเหรอ
ใช่ค่ะ
เออเออแล้วอันนี้เนี่ยจะไปไหนต่อเหรอ
จะไปนั่งพัก
จะไปนั่งพัก
ใช่ค่ะ
เดินขึ้นมาก่อนมา ตรงนั้นเนี่ยเหมือนมีมดหรือเปล่าฮะ เห็นยืนเกาตั้งนานแล้ว เดี๋ยวลุงดูให้นะ น่าจะมีมดนะครับ อ่า เป็นไงบ้างดีขึ้นหรือยัง
ดีกันแล้ว
เมื่อกี้เป็นอะไรเหรอ
มันแรงกัด
แมลงกัด น่าจะเป็นแมลงแถวหญ้านี่นะครับ อ่า เมื่อกี้บอกว่ายังไงนะ มีพ่อไม่มี เออมีอะไรนะ
มีพ่อไม่มีไม่มีพ่อมีแม่อย่างเดียว
อ๋อ เออ เออ อันนี้พอจะรู้ไหมว่าแม่เนี่ยอยู่ที่ไหน
แม่นุ่งเสื้อสวีไปแล้วแม่นุ่งนอนตรงนั้นเราต้องดูแลแม่
อะไรนะ อ่า ลุงไม่ได้ยินขออีกรอบ
แม่หนู แม่นุ่งเสื้อสวีไปแล้วแม่นุ่งนอนตรงนู้นแม่หนูต้องไปดูแม่
แม่เสียชีวิตแล้ว
ใช่ค่ะ
เอ้ย ที่ไหนนะชี้ให้หน่อย โอ้ย อ่า ผมว่าผมต้อง อันนี้ถ้า ถ้า ถ้า ลุงเนี่ยขอไปดูร่างแม่หนูหน่อยได้ไหม เพราะว่าเหมือนจะ อาถ้าเกิดว่าลุงรู้จักเนี่ย อาจจะพอช่วยเหลือหนูได้ ได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมเหรอ ทำไมเหรอ เอ้ยระวัง เอางี้ไม่บอกไม่เป็นไรลุงเข้าใจว่า อ่ามีเหตุผล อันนี้หนูจะไปนั่งพักที่ไหนต่อเนี่ยไป ไปได้เลยเลยลุงเนี่ยไม่ยุ่งแล้ว ลุงขอโทษด้วยนะที่วุ่นวายเกี่ยวกับหนู เอาจะนั่งพักแถวนี้เหรอ นะครับผมเนี่ยก็ เดี๋ยวค่อยๆเข้าหาก่อนนะเพราะว่า อาเด็กคนนี้เนี่ย อาหนูอยู่แถวนี้ประจำไหม
ประจำค่ะ
ประจำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออเออเออ เดี๋ยวลุงไปก่อนนะ
ค่ะ
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวมาเที่ยวหาใหม่
ลุงโชคดีนะคะ
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่า เดี๋ยวค่อยๆ อ่าตีสนิทกับเขาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาเนี่ยจะกลัวเราเพราะว่า เราเนี่ยไม่ได้เป็นญาติพี่น้องกับเขานะ ก็เลย ไม่ใช่ว่าจะไปพูดคุยอะไรแบบนั้นได้ ต้องค่อยๆอ่าพูดคุยกันไปนะครับ แล้วผมเนี่ยก็ขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยติดตามและไลค์แชร์กับผมด้วยนะครับ เอาล่ะผมจะ ไปเดินทางหาแถวนี้ก่อนนะครับเผื่อว่าจะเจอ อ่าที่เด็กคนเมื่อกี้เนี่ยพูดถึง เดี๋ยววันหลังเนี่ยผมมาหาใหม่นะเดี๋ยว ผมจะนำบวกของกินมาด้วยเผื่อว่าเขาเนี่ยพาไปแล้วผมเนี่ยจะช่วยเหลือแม่เขาได้สักหน่อยก็ยังดีครับ ผมคงจะต้องเดินทางไปนู่นแล้ว อ่ายังเส้นทางที่เขาเนี่ยชี้ไปให้ผมเมื่อกี้ เพื่อว่าผมเนี่ยจะได้เจอกับ สิ่งที่ตามหานะ ผมหวังว่าจะเป็น นางตะเคียนที่ผมเนี่ย อ่า ตามหาอยู่ครับ